ล้างแอร์รถยนต์ตัวของ Honda CRV คันนี้นะครับเดิมมาเท่าไหร่นะครับ น้ำยามา 190 นะครับ เต็มระบบอยู่ที่ 430 ด้วยกันครับ ถือว่าน้ำยาขาดไปครับทำการล้างแอร์แบบถอดตู้นั่นเองครับ เพื่อเช็คหาจุดรั่วนะครับ ตัวของตู้ค่อนข้างเลอะแบบนี้เลย แล้วก็ตัวของในระบบนะครับ ฝุ่นไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราลองมาลงน้ำยานะครับ เพื่อทำความสะอาดให้ลึกถึงทุกจุดนะครับ ฝุ่นจะได้ออกทั้งหมด เช็ครั่วแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีฟองน้ำขึ้นมาก็คือไม่รั่วนั่นเองครับ หลังจากนั้นพอล้างกลับมาแล้วก็จะสะอาดแบบนี้ครับ ตู้แอร์ก็เรียบร้อยแบบนี้ครับ หลังล้างก็จะกลับมาสะอาดแบบดึงน้ำมันคอมออกแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเดิมมันขุ่นแล้วก็ดำแล้วนะครับ เปลี่ยนให้กลายเป็นใสแบบนี้ พร้อมใส่สารเรืองแสงสารเรืองแสงลงไปนะครับ จะเช็คในอนาคตหาจุดรั่วได้ง่ายมาก ตัวนี้นะครับเติมน้ำยาไป 420 ตามสเปคของคู่ตัวรถเลยนะครับ ก่อนล้างตัวของแผงคอยล์ร้อนนะครับ ฝุ่นก็จะเยอะประมาณนี้เลยทำความสะอาดตัวของแผงคอยล์ร้อนก่อนนะครับระบายความร้อนดีแอร์เย็นไวครับ เนื่องจากคอมเก่าของเขานะครับ มาด้วยอาการที่ว่าตัวของซีลตัวนี้มันเสียหมดแล้วครับ แล้วก็คอมมีเสียงดังในลูก เพราะฉะนั้นแนะนำเปลี่ยนดีกว่าครับขาเปลี่ยนคอมใหม่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกเป็นตัวของแท้เลยนะ หลังจากเราทำแอร์เราก็มาทดสอบการใช้แอร์จริงนะครับ ก็คือเราเอารถมาวิ่งขอลูกค้าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราเปิดความเย็นอยู่ที่ 22 พัดลมครึ่งหนึ่งครับ อุณหภูมิในตัวรถตอนนี้ 16 องศา แล้วก็ออกจากรูแอร์นะครับ 6.4 องศา ถือว่าเย็นมากๆ แล้วก็เย็นฉ่ำมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าเป็น Honda CRV 20 นะครับ แล้วก็ระบบไฟผ่านทุกจุดแบบนี้เลย หลังทุกการล้างรื้อนะครับ เราจะมาเช็คระบบไฟแบบนี้ให้ลูกค้าทุกคันนะครับ